แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาเปิดประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นัดแรกของคณะรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรกันนะคะ เตรียมข้อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการต่อภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อไปนี้อีกหนึ่งปีจับตาอนุมัติงบกลางเบื้องต้น สามพัน ล้านเยียวยาน้ำท่วม และกันไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ ก็ต้องส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้นะคะ นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.อย่างเป็นทางการนัดแรกภายหลังจากรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเรียบร้อยแล้ว โดยการประชุมในวันนี้วาระที่น่าสนใจที่เข้าสู่การพิจารณามีด้วยกันหลายวาระ โดยกระทรวงการคลังเสนอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี หกเจ็ด ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ วงเงินรวมประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า แสนล้านบาท เพื่อจ่ายให้กับกลุ่มเปราะบาง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้พิการตามนโยบายรัฐบาลได้หาเสียงไว้โดยโครงการนี้ปรับจากเดิมที่รัฐบาลจะแจกเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตมาแจกเป็นเงินสดให้กับพี่น้องประชาชนสองกลุ่มนี้ ซึ่งจะเริ่มจ่ายในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนะคะ ทั้งนี้สำนักงบประมาณจะเสนอครม.รับทราบเรื่องระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณรายจ่ายงบกลาง รายการค่าใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจ ในปี หกเจ็ด โดยกระทรวงการคลังเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาออกความตามในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการลดอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ การขยายระยะเวลาลดภาษีมูลค่าเพิ่มจากเดิม ที่ต้องปรับขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมเพื่อให้เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน กระทรวงมหาดไทยเสนอขออนุมัติงบกลางรายการสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินและจำเป็นเร่งด่วนปี หกเจ็ด วงเงิน สามพัน ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องอุทกภัยจากสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัด กระทรวงพลังงานเสนอการขอขยายระยะเวลาดำเนินการจ่ายเงินชดเชยให้แก่น้ำมันเชื้อเพลิงที่มีส่วนผสมของเชื้อเพลิงชีวภาพ คณะกรรมการนโยบายและการบริหารหนี้สาธารณะเสนอการปรับปรุงแผนการบริหารหนี้สาธารณะ ประจำปีงบประมาณ หกเจ็ด ครั้งที่สาม กระทรวงสาธารณสุขเสนอการขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ หกเจ็ด งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการยกระดับและพัฒนาระบบบริหารสุขภาพ หน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเสนอขอรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ หกสิบเจ็ด งบกลางนะคะ รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ กระทรวงยุติธรรมเสนอการเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราว ข้าราชการตุลาการตำแหน่งผู้ช่วยผู้พิพากษา และขออนุมัติใช้งบกลาง กระทรวงกลาโหมเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม กระทรวงกลาโหมเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มเติม กระทรวงการต่างประเทศเสนอการจัดทำความตกลงระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรคีร์กิสว่าด้วยการยกเว้นการตรวจลงราสำหรับผู้ถือหนังสือทางการทูตและหนังสือเดินทางพิเศษ หนังสือข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ เสนอขอความเห็นชอบต่อร่างเอกสารสำหรับการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบเก้า และร่างคำมั่นเพื่ออนาคต พร้อมด้วยร่างเอกสารภาคผนวก สอง ฉบับ กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัย เสนอร่างความตกลงระหว่างทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ กับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล เรื่องการแต่งตั้งคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลเป็น International Atomic Energy Agency Collaborating Center and Center สำนักเลขาธิการคณะกรรมการเสนอแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการขอรับร่างพระราชบัญญัติของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมาพิจารณาก่อนรับหลักการ และสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเสนอการมอบหมายให้นายกรัฐมนตรี หรือรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้อนุมัติให้ความเห็นชอบ หรือมีคำสั่งแทนคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับร่างพระราชกฤษฎีกาที่ต้องดำเนินการตามรัฐธรรมนูญในความสัมพันธ์กับรัฐสภา สภาผู้แทนราษฎร หรือวุฒิสภา ซึ่งมีระยะเวลาดำเนินการอันจำกัดตามมาตรา เจ็ด แห่งพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการเสนอเรื่อง และการประชุมคณะรัฐมนตรีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นอกจากนั้นต้องจับตาเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการทั้งในส่วนของข้าราชการประจำและข้าราชการการเมืองหลายตำแหน่งในหลายกระทรวง รวมทั้งสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเสนอคณะกรรมการต่างๆที่แต่งตั้งโดยมติครม.สำหรับวาระเพื่อทราบสำนักงบประมาณ เสนอระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณรายจ่ายงบกลาง รายการค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงการคลังเสนอการมอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เสนอแต่งตั้งคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎร นี่คือวาระประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ครั้งแรกสำหรับรัฐบาลแพทองธารชินวัตรนะคะ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด